ฟุตบอลไทยลีก 1 ก็มาถึงนัดที่ ยี่สิบแปด ของฤดูกาล สองพันยี่สิบ กันแล้วนะครับ โดยจะลงเตะเป็นนัดกลางสัปดาห์ ระหว่างช่วงวันอังคารที่ สิบหก วันพุธที่ สิบเจ็ด และวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะมาดูโปรแกรมการแข่งขัน รวมทั้งโปรแกรมถ่ายทอดสดของทุกคู่ เรามาติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับโปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 1 นัดที่ ยี่สิบแปด จะเริ่มทำการแข่งขันในวันอังคารที่ สิบหก มีนาคม ซึ่งจะมีลงสนามทั้งหมด สอง คู่ สอง สนามนะครับ โดยคู่แรกจะเริ่มลงสนามในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือ หกโมงครึ่ง สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดจะเปิดสนามสิงห์สเตเดียม พบกับสุโขทัย เอฟ ซี ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง เอ็ม บี ที สอง เอช ดี และ YouTube Channel สโมสร อีกหนึ่งคู่จะคิกออฟในเวลา สิบเก้านาฬิกาหรือ หนึ่งทุ่มตรง พี ที ประจวบ เอฟ ซี จะเปิดสนาม สามอ่าวสเตเดียม พบกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด ถ่ายทอดสดผ่านทางช่องทีสปอร์ตและ YouTube Channel สโมสร มาต่อกันที่โปรแกรมวันพุธที่ สิบเจ็ด มีนาคม ซึ่งจะมาลงสนามทั้งหมด สี่ คู่ สี่ สนามนะครับ โดยคู่แรกจะเริ่มคิกออฟในเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือ หกโมงตรง มีเตะพร้อมกัน สอง คู่ คู่แรก ระยอง เอฟ ซี จะเปิดสนามกีฬากลางจังหวัดระยอง พบกับโปลิศเทโร ถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook Fanpage สโมสร อีกหนึ่งคู่ สุพรรณบุรี เอฟ ซี จะเปิดสนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรี พบกับจ่าฝูงและทีมแชมป์ล่าสุด บี จี ปทุมยูไนเต็ด ถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook Fanpage Main Stand จากนั้นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือ หกโมงครึ่ง ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี จะเปิดสนามมิตรผลสเตเดียม พบกับการท่าเรือ เอฟ ซี ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง เอ็ม บี ที สอง เอช ดี และ YouTube Channel สโมสร ปิดท้ายโปรแกรมวันพุธจะคิกออฟในเวลา สิบเก้านาฬิกาหรือ หนึ่งทุ่มตรง ชลบุรี เอฟ ซี จะเปิดสนามชลบุรีสเตเดียม พบกับสมุทรปราการซิตี้ ถ่ายทอดสดผ่านทางช่องทีสปอร์ตและ เอ ไอ เอส Play ปิดท้ายโปรแกรมนัดที่ ยี่สิบแปด จะลงสนามในวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มีนาคม ซึ่งจะมีลงสนามทั้งหมด สอง คู่ สอง สนามนะครับ โดยคู่แรกจะเริ่มคิกออฟในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือ หกโมงครึ่ง นครราชสีมา มาสด้า จะเปิดสนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา พบกับตราด เอฟ ซี ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง เอ็ม บี ที สอง เอช ดี และ เอ ไอ เอส Play ปิดท้ายโปรแกรมนัดที่ ยี่สิบแปด จะคิกออฟในเวลา สิบเก้านาฬิกาหรือ หนึ่งทุ่มตรง ซึ่งเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด จะเปิดสนามช้างอารีนาต้อนรับการมาเยือนของ True Bangkok United ถ่ายทอดสดผ่านทางช่องทีสปอร์ตและ เอ ไอ เอส Play ทั้งหมดนี้ก็เป็นโปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 1 นัดที่ ยี่สิบแปด ของฤดูกาล สองพันยี่สิบ นะครับ และฝากเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของทีมไหน สามารถให้กำลังใจทีมรักของเราได้ ด้วยการเขียนเชียร์ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่าง สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ